หลายคนใฝ่ฝันถึงชีวิตที่เรียบง่าย สงบสุขใกล้ธรรมชาติ ชีวิตในชนบทต่างจังหวัดนี่แหละ ตอบโจทย์ที่สุด แม่ก้อยได้เจอข้อดีมากมายเลยในการที่อยู่ชนบทต่างจังหวัดแบบนี้ ได้เจออากาศที่บริสุทธิ์ ได้สูดหายใจเต็มปอดในยามเช้า ตื่นเช้ามาเห็นอะไรเขียวๆ เห็นนกบนท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆ มันหิวใจสุดๆ ได้สูดอากาศที่มันแบบเต็มปอดสุดๆ แบบมีแรงมากๆ มีอาหารที่ปลอดภัย เพราะเราปลูกเองกินเอง ไม่ใช้สารเคมี สามารถเลือกวัตถุดิบที่สดๆจากสวน มาประกอบอาหารได้ด้วยตัวเอง เห็นต้นไม้ที่เราปลูกเองออกผลผลิตช่างมีกำลังใจมากๆ อยู่ง่ายสบายใจ กินง่ายอยู่ง่าย ยิ่งอยู่กันหลายคนอยู่กันทั้งครอบครัวมีความสุขมากๆเลย เขาบอกกันมาว่าธรรมชาติคัดคน สงสัยจะจริงค่ะทุกคน อยากมาเจอกันอยากมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ เราก็ต้องชอบอะไรที่คล้ายๆกัน คือชีวิตมันเรียบง่ายมาก แค่ได้นั่งมองท้องฟ้าได้ดูน้องหมา ได้เห็นหน้าคนที่เรารัก มีความสุข ได้ทำอะไรที่เป็นส่วนตัวของเขา ได้กินข้าวด้วยกันช่าง หาคำบรรยายมาเปรียบเปรยยากมากๆเลย ความสงบสุขใกล้ธรรมชาติ มันดีจริงๆ